ข้อควรระวังเพื่อนๆอาจจะเขวี้ยงเมาส์เลยนะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงนี้ 20 วัน OCP 2 ชิ้นทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีแฟนๆ แรคนาร็อคนะคะ ฝากกดติดตามและกดถูกใจคุณเอ็มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นขยันซอยในเรื่องราวอัปเดตกันแล้วกันเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ผู้เล่นเก่าก็ได้ประโยชน์นี้ด้วย ต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปนี้ ซึ่งในคลิปนั้นนะครับเพื่อนๆก็ยังย้อนกลับไปดูได้เนาะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคลิปนี้ เอาง่ายๆ คลิปนั้นบวกคลิปนี้เท่ากับเราได้ OCP 2 ชิ้นทำยังไงบ้างเอาแบบอธิบายเข้าใจง่ายๆเลยครับ
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ Line และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบน Line มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือว่าให้เรานับ 1 วันนี้ที่เพื่อนฟังคลิปนี้นะครับ ให้เราเอาคลิปเมื่อกี้ไปดูก่อน แล้วทำทุกวันประมาณ 15-20 วัน เพื่อนจะได้ OCP 1 ชิ้น ในขณะเดียวกันอัปเดตล่าสุดเลย เขาเรียกว่ากิจกรรมล็อกอินเป็นเวลา 15-20 วันเหมือนกัน เพื่อนๆก็จะได้ฟรีเซิร์ฟเวอร์แจกให้อีก 1 ชิ้นครับทำยังไงไปดูกัน อันดับแรกเพื่อนๆต้องรู้ข้อมูลนี้ก่อนครับ เขาเรียกว่าข้อมูล Daily Login ประจำเดือนธันวาคม คือตัวนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนๆล็อกอินนับตั้งแต่วันที่ดูคลิปเลยแล้วกันนะครับ เขาจะนับไปต้องล็อกอินทุกวันนะ มันก็จะนับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดสมมติเราอยู่วันที่ 2 วันที่ 3 เราป่วยเราไม่ได้มา วันที่ 4 เรามา มันก็ต้องกลายเป็นวันที่ 3 นะครับ โอเคไหมมันดังนั้นมันต้องรับทุกวันต่อเนื่องนะ แล้วก็ตัวนี้มันจะถึงวันที่ 23 ธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ ถ้าดูคลิปตั้งแต่วันนี้ได้ก็จะเป็นการดีมาก ล็อกอินทุกวัน ล็อกอินทุกตัวที่เราจะร่วมกิจกรรมได้ โอเคไหมฮะ สมมติเราทำแบบที่ผมบอกไปอ่ะ 15-20 วันจำได้ไหมครับ ลองไปทำคลิปนั้นดูก่อน พอเราทำไปเรื่อยๆแต่ละวัน เวลาเราเข้ามาทุกวันเนี่ยเราก็ล็อกอินตัวละครไปอยู่แล้วถูกเปล่า เราก็จะได้ของไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตามตารางนะครับ ทุกๆวันที่ 5 10 15 20 เราจะได้รวมเบ็ดเสร็จเลยนะครับ เราจะได้มาทั้งหมด 150 เหรียญ เราสามารถเอาเหรียญล็อกอินนี้นะครับ เปลี่ยนไปเป็นเจ้าตัวหินสีต่างๆได้ เลือกได้ว่าจะเอาหินสีอะไรนะครับ อันเนี้ยก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เวลาลดลงไปอีก หลังจากนี้อาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ ผมย้ำเสมอนะครับ อาจจะมีการแจกหินเอ็กโคนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมในกิจกรรมต่างๆ อย่างแน่นอนครับ พอเพื่อนรู้แบบนี้แล้ว โอเค แล้วไปแลกที่ไหนครับ ยังไงบ้าง ให้เราเนี่ยเข้ามาในเกมเนาะ สมมติผมอยู่พอนเทล่าอ่ะ จริงๆเราว้ามาที่พอนเทล่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปก่อนนะจะได้เห็นภาพ เพื่อนๆอยู่ที่เมืองอะไรก็ได้ครับจริงๆทุกเมืองมีหมดนะเขาเรียกว่า item mall นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูที่พอนเทล่าแล้วกันเนาะสมมติตอนเพื่อนๆ warp มาเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ถูกปะนี่คือจุดเกิด warp ที่พอนเทล่าเนาะดูภาพแผนที่นะ พอเรา warp มานะครับให้เดินตรงขึ้นมาเลยครับ ตรงขึ้นมาอย่างเดียวเท่านั้น จนกว่าจะพบกับกำแพงตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ นี่แต่ถ้าเกิดจะข้ามไปฝั่งนู้นต้องเป็นพระกระโดดกำแพง โอเค <laughs> เฮ้ยลืมเปลี่ยนตัวเล็กเป็นตัวใหญ่ขอไปอ่ะให้เราเดินออกมาด้านขวาครับเลาะกำแพงมาครับจนกระทั่งเจอกับ NPC ที่มันเป็นผมแดงแว่นดำนี้คลิกกด Enter รัวๆเข้าไปข้างใน พอเข้ามาแล้วครับให้เราเดินตรงมาตรงนี้ ตรงไปตรงกลางครับเลี้ยวซ้ายนิดหน่อยฟึบฟึบฟึบตรงเพื่อนจะเห็นข้างบนนี้ฮะที่ผมขยับเมาส์อยู่นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า Treasure Box Login เพื่อนๆคลิกคุยครับและกด Close มันจะเด้งแบบนี้มาเห็นไหมเขาจะบอกว่าถ้าเราอยากแลกอะไรในนี้เราต้องใช้เหรียญ Daily Login กี่ชิ้นเห็นไหมครับอย่างเช่นหินสีเขียวม่วงแดงเนี่ยเราใช้อย่างละ3ก็เราล็อกอินครบ20วันเราได้มา150 150หาร3ก็เป็น50แสดงว่าเราสามารถแลกได้ทั้งหมด50ชิ้นตัวนี้ ดังนั้นเพื่อนๆจะขาดอะไรก็แลกไปครับควรจะล็อกอินทุกวันและในระหว่างล็อกอินก็อย่าลืมไปทำคลิปนั้นอีก 15-20 วัน ภายในเวลา 20 วันรวมไปเสร็จแล้วได้2ชิ้นอย่างแน่นอนนะครับดีไม่ดีอาจจะมีกิจกรรมย่อยขึ้นมาอีกแจกหินเอโคอะไรก็ว่าไปเราก็อาจจะมีโอกาสได้เร็วกว่านั้นอีกนะครับนี่ก็ถึงเป็นการแจกเลยนะเหมือนแจกอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำรอบนี้ให้ได้ก็คือล็อกอินทุกวันนะลืมบอกไปเนาะก็คือว่าเมื่อเราล็อกอินแล้วเนี่ยกดรับมันจะอยู่ในจดหมายนะครับมาคลิกตรงนี้แถบจดหมายนะนี่เพื่อนก็กดมาคลิกรับแล้วก็ตรงนี้เนาะ Daily Login นี้เห็นไหมครับอยู่ในแถบจดหมายในแถบคำว่าทั่วไปเนาะ เหรียญล็อกอินเนี่ยรับตัวไหนก็ได้เนาะแล้วก็ใส่คาฟ้าได้นะครับข้อควรระวังนะครับเพื่อนๆอาจจะ เขวี้ยงเมาส์เลยนะถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงนี้สมมติผมล็อกอินตัวละครตัวนี้พอผมกดรับ Daily Login ใช่ไหมครับมันจะได้ pop up ขึ้นมาเนาะผมก็กดจดหมายตัวนี้ก่อนนะแล้วกดรับครับตรงนี้กดรับพอรับเสร็จให้เราไปใส่คาฟ้าไว้ โอเคไหมถ้าเกิดเรารับตัวอื่นก็ใส่คาฟ้าได้เหมือนกันครับเจ้าตัวเหรียญล็อกอินสามารถใส่คาฟ้าได้แต่เมื่อเราเอาเหรียญรวบรวมมาแล้ว เราจะมาแลกหินสีย้ำนะครับจะต้องใช้ตัวที่เราเล่นแลกเท่านั้น ก็คือจะต้องเป็นตัวที่เราเล่นกิจกรรมที่มีเจ้าตัวเกม Stone of Time แต่ก็ถ้าเกิดผิดพลาดไปก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็สามารถจะแลกได้ให้ได้ OCP สักชิ้นหนึ่งแล้ว OCP มันใส่คาฟ้าได้อีกทีหนึ่งแบบนี้ก็เป็นการแก้ไข แต่ว่าหินตัวเนี้ยมันจะติดตัวละครนะโอเคไหมครับดังนั้นผมแนะนำว่าให้เอาตัวที่จะทำมาดีกว่ามันจะได้ไม่พลาดตัวที่ทำเพื่อนๆอาจจะมีหินสีต่างๆอยู่แล้วไงถูกไหมเอาตัวนี้ใส่เข้าไปรวมดีกว่าครับมันจะได้ทำง่ายมากขึ้น ไม่งั้นเผื่อไม่ผิดพลาดเนาะเสียเวลานะครับ ส่วนถ้าเกิดไม่ใช่ OCP ลำบากเลยนะ เพราะว่า OCP เข้าคาฟ้าได้แต่เจ้าตัว costume ติดตัวละครนะครับ ดังนั้นเนี่ยการจะเอาหินสี ผมแนะนำว่าควรจะเอาตัวหลักที่เราเล่นกิจกรรมที่อยากได้ของอ่ะมาทำดีกว่า โอเคไหมครับอ่ะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับไป
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ